เข้า app k plus แล้วระบบมันตรวจพบการติดตั้ง app k plus ที่ไม่ได้ดาวน์โหลดจาก Google Play Store หรือ Huawei App Gallery มันคืออะไร สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงท่านผู้ชมที่เข้ามาชมใหม่ด้วยนะครับ อาจจะเป็นปัญหาของใครหลายๆคนนะครับ ที่ใช้ app k plus แล้วแอปมันแจ้งเตือนว่า ตรวจพบการติดตั้ง app k plus ที่ไม่ได้ดาวน์โหลดจาก Play Store ตามรูปภาพนี้เลยนะครับ สาเหตุมันเกิดจากอะไร เราสามารถแก้ไขได้หรือไม่ เดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยในคลิปนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ สาเหตุที่เราไม่สามารถเข้าใช้งาน app k plus ได้นะครับ ระบบมันแจ้งเตือนเหมือนในรูปภาพนะครับ เป็นเพราะว่านะครับโทรศัพท์ของเราอาจจะไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นะครับ อาจจะมีคำถามตามมาว่าทำไมโทรศัพท์ของเราไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect สาเหตุนะครับ เราอาจจะซื้อโทรศัพท์ผ่านช่องทางออนไลน์ตามร้านค้าต่างๆนะครับ ซึ่งร้านค้าอาจจะเอาโทรศัพท์ที่ไม่ใช่เครื่องศูนย์นะครับ เช่น ทางร้านอาจจะสั่งมาจากจีนนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นปัญหาของใครหลายๆคนเลยทีเดียวนะครับ ที่สั่งของออนไลน์นะครับ และอีกสาเหตุหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโทรศัพท์ของเรามีการ root หรือว่า jailbreak มานะครับ จากร้านค้าที่เราสั่งซื้อ พูดง่ายๆว่ามีการดัดแปลงระบบปฏิบัติการนั่นเองนะครับ ซึ่ง app k plus ก็เลยแจ้งและให้เราดำเนินการลบ app k plus และดาวน์โหลดใหม่จากช่องทาง Play Store นั่นเองนะครับ วิธีการตรวจสอบนะครับว่าโทรศัพท์ของเราผ่านการรับรองจาก Google Play Protect หรือเปล่านะครับ ให้เรานะครับเข้าไปที่ Play Store นะครับ แล้วกดตรงที่รูปโปรไฟล์ด้านขวามือข้างบนสุดนะครับ กดตรงที่ตั้งค่า ให้เรากดตรงที่เกี่ยวกับ จากนั้นนะครับ ระบบมันก็จะบอกเลยนะครับว่าโทรศัพท์ของเราผ่านการรับรองหรือไม่นะครับ ถ้าไม่ผ่านการรับรองนะครับ เราจะไม่สามารถใช้งานแอปธนาคารได้นะครับ แล้วก็แอปธนาคารอื่นๆก็เป็นนะครับ สามารถแก้ไขได้ไหมตอบตรงๆนะครับว่าเราไม่สามารถแก้ไขได้นะครับสำหรับโทรศัพท์ที่ไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นะครับ แต่เราสามารถเอาเครื่องเข้าไปเคลมที่ร้านค้าที่เราซื้อมาได้นะครับ ถ้าร้านค้ายังรับประกันอยู่นะครับ อย่างเช่น เราซื้อของผ่านช่องทางออนไลน์ แนะนำให้เราคืนสินค้าจะดีกว่านะครับ ให้ร้านค้าเขาเปลี่ยนเครื่องให้ใหม่นะครับ หรือว่าคืนเงินเรานะครับ แล้วถ้าหากว่าโทรศัพท์ของเราผ่านการรับรองจาก Google Play Protect แต่ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปธนาคารได้ ต้องทำยังไง โทรศัพท์ของเราอาจจะ root หรือว่า jailbreak มานะครับ ซึ่งวิธีการยกเลิก root หรือว่า jailbreak นะครับ มันต้องใช้เทคนิค ซึ่งมัน ค่อนข้างที่จะซับซ้อนพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ไม่เข้าใจนะครับ เราสรุปแบบง่ายๆนะครับว่าโทรศัพท์ที่เราซื้อมาถ้าไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นะครับ ไม่สามารถเข้าใช้งานแอปธนาคารได้ทุกธนาคารนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ที่ไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect นะครับ มันไม่ปลอดภัยนะครับ หรือมิจฉาชีพอาจจะใช้ช่องทางในการแฮ็กข้อมูลของเราก็เป็นได้นะครับ ธนาคารก็เลยไม่อนุญาตให้เราใช้แอปธนาคารนะครับ กับโทรศัพท์ที่ไม่ผ่านการรับรองจาก Google Play Protect เท่านั้นเองนะครับ แนะนำเลยนะครับให้เราซื้อโทรศัพท์จากศูนย์บริการประเทศไทยจะดีกว่านะครับ เพราะว่าตามร้านค้าออนไลน์ต่างๆ อาจจะเอาโทรศัพท์ที่ไม่ผ่านการรับรองมาขายให้เรานะครับ มันอาจจะเกิดปัญหาภายหลังได้นะครับ ร้านค้าที่ดีก็มีนะครับ เราไม่ได้ว่าทุกร้านค้านะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อของออนไลน์จริง ๆ นะครับ ตามเว็บไซต์อีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ อย่างเช่น Shopee Lazada ต่างๆนะครับ แนะนำนะครับ ให้เราซื้อร้านค้าที่เป็น Official นะครับ หรือว่าร้านค้าอย่างเป็นทางการจะดีกว่านะครับ หากเพื่อนๆท่านไหนนะครับ มีปัญหานะครับ ให้กดคอมเมนต์เข้ามาสอบถามได้นะครับ ถ้าแอดมินตอบได้แอดมินก็จะรีบตอบนะครับ สวัสดีครับ